สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nattha Beauty แล้วนะคะ วันนี้ณัฐฐาจะมารีวิวการทำ PRP และฉีดสเต็มเซลล์ที่ข้อเข่าค่ะ PRP คืออะไร PRP ก็คือการที่เราเนี่ยเอาเลือดของเราเองไปปั่นแยกพลาสมาเข้มข้น แล้วก็นำพลาสมาของเราเนี่ยมารักษาส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เช่น สามารถฉีดได้แม้บริเวณใบหน้าของเราเพื่อฟื้นฟูสภาพผิวหน้าของเราที่มันทรุดโทรมเนี่ยให้กลับมาดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเราสามารถฉีดไปที่บริเวณหนังศีรษะเพื่อให้กระตุ้นการขึ้นของผมให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือฉีดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายก็ได้นะคะ เช่นการฉีดไปที่บริเวณข้อเข่าค่ะ เพื่อช่วยลดอาการเข่าเสื่อมหรือข้อเข่าอักเสบนั่นเองค่ะ คลิปในวันนี้จะเจาะลึกไปที่การทำ PRP และฉีดสเต็มเซลล์รักษาข้อเข่าอักเสบและข้อเข่าเสื่อมค่ะณัฐฐาได้รับสปอนเซอร์จากโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 นะคะ ให้พาคุณแม่ไปทำการรักษาโดยวิธีการฉีด PRP และสเต็มเซลล์ที่ข้อเข่าค่ะ ปัจจุบันแม่ของณัฐฐาเนี่ยก็อายุ 60 ปีแล้วค่ะ แล้วแม่เนี่ยก็มีอาการเข่าเสื่อม แม่จะต้องกินยาแก้ปวดแก้อักเสบหรือว่ายาเสริมน้ำในเข่าเนี่ยตลอดเวลา ไม่งั้นแม่จะไม่สามารถทำงานบ้านได้เลย จะมีอาการขัดที่หัวเข่าแล้วก็จะเจ็บมากนะคะ แค่ทำงานบ้านธรรมดาเนี่ยแม่ก็เจ็บจนณัฐฐาเองก็สงสารแม่มากๆเลยค่ะ ตอนแรกณัฐฐาคิดว่าวิธีการรักษาก็คือการผ่าตัดหัวเข่าเพียงอย่างเดียว ซึ่งแม่เนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะผ่าตัดหัวเข่าเนาะก็กลัว และนอกจากนี้ถ้าเกิดผ่าตัดเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่จะต้องใช้เวลาพักฟื้นค่อนข้างนาน ซึ่งแม่ก็ไม่พร้อมสักที พอโรงพยาบาลเขาเสนอมาว่ามันมีวิธีการรักษาข้อเข่าเสื่อมโดยวิธีการ PRP และฉีดสเต็มเซลล์ร่วมด้วยเนี่ยณัฐฐาก็เลยพาคุณแม่เนี่ยไปทดลองแล้วก็ทำรีวิวให้ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวเราให้ภาพเนี่ยเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ ว่าไปทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
การเดินก่อนทำ PRP มีอาการเจ็บเข่าทุกครั้งที่เดิน เดินช้าเพราะเจ็บเข่า และเดินเอียงเพราะเจ็บเข่าเช่นกันค่ะ เริ่มต้นการรักษากับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 เริ่มจากการเอ็กซเรย์ประเมินข้อเข่าก่อนว่าเข่าเนี่ยเสื่อมอยู่ในระดับไหน ข้อเข่าของแม่เนี่ยจะมีจะงอยกระดูกงอกออกมาแล้วทำให้แม่มีอาการเดินเอียง เดินขัดและเดินเจ็บนะคะ
อันนี้อยู่ในขั้น3 ถึง 4ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น4เสื่อมมากต้องเปลี่ยนเป็นข้อเทียมเข่าเสื่อมในร่างกายจะรู้สึกแล้วว่า มันเสื่อมนะมันไม่มั่นคงมันไม่แข็งแรง ร่างกายมันไม่รู้มันก็เลยเอาแคลเซียมไปโปะ หวังว่า พอโปะแล้วมันอาจจะแข็งแรงขึ้นมันก็เลยเกิดจะงอยกระดูกขึ้น คือจะเกิดจากความที่เข่ามันอักเสบนานๆมีทางเลือกอยู่2อย่างในปัจจุบัน ก็คือเราไปทาง ฉีดเก็บเลือด หรือฉีดเกล็ดเลือดบวกกับสเต็มเซลล์ อันที่สองก็คือเปลี่ยนเป็นข้อเทียมงอยกระดูกแล้วไม่หายฮะแต่ว่าความเสื่อมเนี่ยที่อยู่ในข้อจะน้อยลง
เริ่มทำ PRP หลอดเก็บเลือดก่อนที่จะไปปั่นแยกออกมานะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงที่มีความพาสเจอไรส์ค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเจาะเลือดไปปั่นเป็น PRP แล้วค่ะ หลังจากที่ได้เลือดแล้วทางโรงพยาบาลก็จะรีบเก็บเลือดเนี่ยเข้าไปในบรรจุภัณฑ์เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ จะมีความสะอาดและพาสเจอไรส์ค่อนข้างสูงค่ะ และนำเข้าเครื่องปั่นแยกเกล็ดเลือดค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะว่าเลือดของแม่เนี่ยสามารถนำไปฉีดข้อเข่าได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ขั้นตอนที่แยกเกล็ดเลือดออกมาเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาใช้หลอดเพียงหลอดเดียว โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนหลอดดูดเลยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อและมีความพาสเจอไรส์ค่อนข้างสูงค่ะ น้ำสีเหลืองที่ถูกแยกออกมา คือส่วนที่ใช้ได้และจะนำไปฉีดข้อเข่าต่อค่ะ ของแม่เนี่ยถือว่าได้ในปริมาณที่เยอะมากเลยนะคะ คุณหมอก็ไม่ลืมที่จะทำความสะอาดหัวเข่าก่อน แล้วค่อยฉีดตัว PRP ที่ปั่นได้เมื่อสักครู่เนี่ยเข้าไปที่เข่าแต่ละข้างค่ะ ซึ่งปริมาณที่จะฉีดเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนก็คือมาจากเลือดของเราเองนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาเลือดเนี่ยมารักษาข้อเข่าของเราเอง น้ำสีเหลืองที่ฉีดเข้าไปจะมีมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเราดูแลสุขภาพของเราดีแค่ไหนด้วยนะคะ หลังจากฉีดเสร็จแล้วแม่ก็จะนอนพักอยู่ประมาณ 15 นาทีแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ หลังจากทำก็จะมีอาการตึงๆที่หัวเข่าเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังสามารถเดินได้อยู่นะคะ การเดินหลังทำ PRP ครั้งที่ 1 แม่ยังคงเดินช้าอยู่เพราะยังคงมีอาการเจ็บอยู่บ้าง วันนี้มาทำ PRP ครั้งที่ 2 ค่ะ ตรงไปที่ศูนย์กระดูกและข้อเลยนะคะ ก่อนทำหมอก็จะเช็คอาการเบื้องต้นก่อนว่าพอทำไปแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนที่จะทำการฉีดครั้งต่อไป
เกล็ดเลือดเนี่ยเหมือนไปเตรียมพื้นที่
ค่ะ
ให้การอักเสบน้อยลงเตรียมรองรับสเต็มเซลล์จะเข้ามาอยู่ ซึ่งอาทิตย์หน้าเราก็จะฉีดสเต็มเซลล์
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันก็จะได้ผลดีกว่าการฉีด PRP อย่างเดียว
แล้วก็เริ่มจากการที่เจาะเลือดเพื่อที่จะเอาเลือดไปปั่นแยกพลาสมาเข้มข้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าครั้งนี้แม่จะปั่นแยกพลาสมาเข้มข้นได้เยอะแค่ไหนนะคะ รอบนี้ก็ได้ปริมาณ 5-6 ml เรียกว่าก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คุณหมอก็ทำความสะอาดเข่าทั้งสองข้างก่อนที่จะฉีด PRP เข้าไปนะคะ พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยก็นอนพักประมาณ 5-15 นาที แล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการฉีดสเต็มเซลล์ค่ะ
นี่การที่เราฉีด PRP ไปแล้ว2 ครั้ง ครั้งนี้เรานัดมาฉีดสเต็มเซลล์ สเต็มเซลล์ก็จะไปช่วยไปซ่อมเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
ไปเสริมฤทธิ์ของการฉีด PRP ไว้
ค่ะ
การที่เข่าเสื่อมก็จะหายเร็วขึ้น
ค่ะ เริ่มจากทำความสะอาดหัวเข่า แล้วก็ตามด้วยการฉีดยาชา หลังจากนั้นหมอก็จะฉีดเติมน้ำในเข่าก่อน แล้วค่อยขั้นตอนการฉีดสเต็มเซลล์ค่ะ นี่ก็คือขวดสเต็มเซลล์ที่กำลังจะเตรียมฉีดเข้าไปในหัวเข่านะคะ
ร่างกายก็จะนำเซลล์ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยไปซ่อมในส่วนที่มันสึกหรออย่างเช่น ผิวข้อไม่เรียบหรือการบาดเจ็บของเอ็นอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
เข่าเสื่อมน้อยลงผิวเรียบขึ้นผิวข้อเรียบขึ้นในช่วง1 เดือนแรกเนี่ยคนไข้จะรู้สึกเหมือนมันอักเสบอยู่อาการจะดีขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงประมาณเดือนที่4เดือนที่5ในช่วงเดือนแรกคนไข้จะรู้สึกงงๆว่าเอ๊ะทำไมฉีดแล้ว เหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะว่ามันอยู่ในช่วงการอักเสบจะรู้สึกเหมือนเดิมไม่ค่อยดีขึ้นหรือบางคนก็ดีขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
แต่จะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะ 80-90% เนี่ยช่วงเดือนที่4เดือนที่5
แล้วจะคงอยู่อย่างนั้นประมาณ
ก็นานนะแล้วแต่การใช้งานนะ 3-4 ปี 4-5 ปี
ค่ะ
ครับ
ฉีดสเต็มเซลล์เสร็จนอนพักประมาณ 10-15 นาทีก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ การงอเข่าหลังทำ PRP 2 ครั้งและสเต็มเซลล์ ข้างที่เจ็บมากกว่าแม่สามารถงอเข่าได้เร็วมากขึ้นและสามารถงอเข้าได้มากกว่าเดิม ส่วนข้างที่เจ็บน้อยกว่าแม่ก็สามารถงอเข่าได้เร็วขึ้นแล้วก็งอเข้าได้มากกว่าเดิมเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นจะเปรียบเทียบการงอเข่าทั้งหมดเลยนะคะ แบ่งเป็นก่อนทำ หลังจากทำ PRP 2 ครั้ง และหลังจากทำสเต็มเซลล์แล้วค่ะ ข้างที่เจ็บเข่ามากกว่า จะเห็นได้ว่าแม่สามารถงอเข่าได้เข้าไปเยอะขึ้นมากกว่าเดิม ส่วนข้างที่เจ็บเข่าน้อยกว่า แม่ก็สามารถงอเข่าได้จนสุดขาเลยนะคะ สังเกตดูดีๆ แม่สามารถงอเข่าได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันค่ะ เปรียบเทียบการเดินก่อนทำและหลังทำ หลังทำเนี่ยแม่จะเดินเร็วขึ้นมาก แล้วก็ขาไม่ค่อยโก่งแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยเจ็บเข่าแล้วค่ะ สัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ได้รับการรักษา
ก่อนทำทรมานมากเลยเวลาทำงานบ้านจะเจ็บมากเลย ในเข่าจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ต้องกินไอ้ที่เป็นซองๆอ่ะเสริมน้ำในเข่า ต้องกินทุกวัน ถ้าไม่กินนี่จะเดินไม่ได้เลย
หลังจากทำ PRP ครั้งแรก
ถ้ายังไม่รู้สึกเหมือนกับไม่ได้ทำจะเจ็บ จึงงอขาไม่ได้เลย
หลังจากทำ PRP ครั้งที่2
ต้องกินน้ำในเข่าแล้วอาการเจ็บยังมีอยู่บ้างแต่น้อยลงก็ตอนแรกมากเลยอย่างก๊อบแก๊บก็ยังมีอยู่บ้างแต่น้อยลง เวลาทำงานบ้านนี่ไม่ต้องกังวลเลย ว่าจะเจ็บทำได้ไปเรื่อยๆอ่ะเมื่อก่อนต้องกินยาคลายเส้นอ่ะแล้วก็ต้องกินน้ำในเข่าไม่งั้นมันจะเจ็บเดินแล้วมันจะถูอ่ะน้ำในเข่ามันไม่มีใช่ไหมหลังจากทำ PRP มา ยาไม่ต้องทานแล้วก็ไอ้น้ำในเข่าอะไรก็ไม่ต้องนั่นเพราะเดินแล้วมันไม่เจ็บแล้ว
หลังจากทำ PRP 2 ครั้งและสเต็มเซลล์
หลังจากฉีดสเต็มเซลล์เจ็บมากเลยเจ็บประมาณ2 อาทิตย์อะยังบอกเอ๊ะทำไมคุณหมอทำมาแล้วทำไมเจ็บจังก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นไม่เจ็บจากฉีดสเต็มเซลล์แล้วเดินเร็วเยอะขึ้นมากเดินป่อเลยก็ทำงานบ้านปกติไม่เจ็บเลยอย่างก็แป๊บก็ไม่ดังแล้วที่เข่าถ้าหักโหมอาจจะมีบ้างเจ็บ
โอ้
ตั้งแต่ทำ PRP กับสเต็มเซลล์ของโรงพยาบาลครบคอร์สแล้ว ก็ไม่ต้องทานยาแก้ปวดหรือน้ำในเข่าอีกเลยแรกเจ็บคิดว่าต้องผ่าเข่าแล้ว พอมาเจอที่นี่ยืดเวลาไปได้อีกหลายปี สุดท้ายอยากจะฝากบอกคนที่เจ็บเข่าและไม่อยากผ่าตัดเหมือนแม่ ลองไปปรึกษาโรงพยาบาลเขาดูนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะณัฐาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามนะคะ ที่มีอาการหัวเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบเนี่ยเข้ามาดูแล้วจะเกิดประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของณัฐาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ณัฐาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย